สวัสดีครับคุณทุกท่านพบผม Ghost WarZ กันอีกแล้วครับผมวันนี้เจอกันในเกม Fucking Hell Babylon IV4 ไอสัตว์นะครับผมวันนี้จะมาลงนุกใส่เหี้ยเจแปนหัวควยนะครับผมกับการทำสงครามที่ไม่จบสักทีนะไอ้เหี้ยคลิปนี้คลิป part ที่13นะครับผม part ที่13จะจบ part ที่14 100%ครับผม part ที่14กูตีญี่ปุ่นยาวๆครับผม ตอนนี้กูโดนยกพลขึ้นบกอีกแล้วฟังซีที
戦闘配備につきました。
พ่อมึงตาย ตรงนี้ก็โดนยกพลไอ้เหี้ย แม่งที่จะติดครับผม จะติดก่อนก็ได้ รอดูนิวเคลียร์ไอ้สัสบึ้มไหมบึ้มไหม เฮ้ยมึงบึ้มให้กูเด็ อ้าวนิวเคลียร์ bug เหรออ่ะทิ้งซ้ำแม่งไอ้สัตว์หมั่นไส้ครับผม อ่ะ โดนเถอะ เอา ไหนตรงนี้ตีไม่เข้าตรงนี้ตีไม่เข้าตีไม่เข้าก็หยอดนิวเคลียร์ไป หยอดนิวเคลียร์เหมือนหยอดตังเข้ากระปุกออมสินนะครับผมจังหวะนี้ ไอ้ห่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ๋อตรงนี้ใกล้ตายใกล้ตายอ๋อใกล้ตายปอยังหยอดไม่ได้หยอดไม่ได้ไม่เป็นไรเราบี้
ボンジョールノ。
เหี้ย ไอ้ห่ายังตีไม่เข้าอยู่ อ้าวนิวเคลียร์เหมือนจะหมดโควต้านะครับผมหมดโควต้านิวเคลียร์ โอเคหมดโควต้านิวเคลียร์นะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมดโควต้านิวเคลียร์แต่เราดันเข้าแล้ว ถ้าถามว่าทำไมผมกว่าจะมาทำคลิป part ที่3ได้คือผมต้องบอกว่า จี้ผมเล่นต่อตั้งแต่ part ที่12อ่ะก็คือเล่นยิงยาวมา4ชั่วโมง5ชั่วโมง6ชั่วโมงแล้วนะครับผมหัวควยมากไอ้เหี้ยกูโหลด save หลายรอบมากผมเพราะว่าโดนยกพลขึ้นบกแล้วแก้ทาง fail นะผมแก้ทางไม่ได้เพิ่งมาแก้ทางได้ตอนยกตรงอเมริกาน่ะแหละไอ้เหี้ยตรงอเมริกากับไอ้ญี่ปุ่น ซึ่ง กว่าจะดันแนวได้นะผมล่อเป็นชาติเลยเหี้ย
ボンジョールノ。
กูหัวร้อนมากครับตอนนี้ผมบอกเลยร้อนของจริงไอ้เหี้ยเล่นมา6ชั่วโมงไม่จบโปรเจกต์สักทีไม่ใช่เลย เล่นมา6ชั่วโมงไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับผม เพิ่งมาได้ทำตอนนี้แหละเดี๋ยวเราจะดันแนวยาวนะ Great War Tactics ยาวยันวอชิงตันดีซีเลยเหี้ย จะได้จบบ้านี่ทีได้เล่นประเทศอื่นให้คุณผู้ชมดูนะครับผม ไม่ใช่มานั่งเล่นอะไรบ้าๆบวมๆเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย โอ้โหบอทแม่งกวนตีนสุดสุดสุดเลยผมบอกแค่นั้นน่ะ กวนตีนแบบเหี้ยๆเลยสัตว์ ตอนนี้ผมก็เสียกองเรือไปกับการรบที่ทะเลคาริบเบียน แล้วก็เขตทะเลเม็กซิโก ทะเลฟลอริดา แล้วก็ทะเลซาโบแล้วก็ทะเลสกาโซซีเหี้ยไม่รู้ แล้วก็นิวแคลิฟอร์เนียซีนะผม เสียกองเรือทั้งหมดไปเลยนะกองเรือหลักหมดทั้งหมดเลย คือผมทุ่มไปปล้น convoy มันหมดเลยนะผม ตอนนี้ทำได้คือ refuel เรือลาดตระเวนกับเรือน้ำแค่นั้นนะผม recover rate เรือน้ำกับเรือลาดตระเวนนั้นเรือประจันบานผมกำลังสร้างใหม่แต่เป็นรุ่นเก่าไง คือทุกอย่างผมมีแต่เรือรุ่นเก่าไม่ได้ผลิตเรือรุ่นใหม่แล้วเว้ย เพราะไม่รู้ว่าแม่งต้องทุ่มทุกอย่างสุดตัวจริงๆไงไอ้เหี้ยสุดท้ายต้องทุ่มมาแม่งกว่าจะได้ เนี่ยโดนยกพลอีกแล้ว <laughs> ดูกูโดนยกพลอีกแล้วเนี่ยผมเลยต้องเอาทหารแบบโคตรเยอะ คือตอนนี้ผมเกณฑ์ทหารเรื่อยๆนะ เกณฑ์ทีละ24 24 32 24 32เกณฑ์มาเรื่อยๆครับผม
あまりジロジロ見ないでくださいね。
เกณฑ์มาทำอะไร เกณฑ์มากันอ่าวเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
絶対忘れないんだから。
เอาคนตรงนี้ไปเพิ่มเติมแนวกันอ่าวนะครับผม แล้วก็กองนี้เอากองนี้มา
何？
ช่วยดันตรงนี้ต่อ ตัวนี้ปุดยกพลตรงนี้นะเหี้ยมาก
ボンジョールノ。
ตรงนี้ก็เอาไปเติมครับผม เราส่งคนไปเติมหน่วยกันอ่าวเรื่อยๆดีกว่า
情報確認ですか？
แนวนี้ช่างหัวแม่งมัน คือบุกไปตายเรื่อยๆ ตอนนี้คือผมเสีย manpower ไป 12 ล้าน manpower กับสงครามบ้านนี่เสียคน 6.5 ล้านนะครับเสียทหาร 6.5 ล้านนายกับการปะทะกับ USA แล้วก็เสีย 5.4 กับ JP นะผมที่สยามกับอิรักไม่เสียมากนะ มันเหนืออยู่แล้ว หลักๆคือเหี้ยตัวแม่เนี่ยสัตว์ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้บุกนะ ผมบุกไม่เข้า แล้วก็กันไม่อยู่ด้วยนะ ค่อยๆเสีย ค่อยๆเสีย ตอนนี้ผมคิดได้แล้วเว้ยว่าบุกแม่งเลยสัตว์
情報確認ですか？
<laughs> บุกแม่งไปเถอะสัตว์ไปตายเรื่อยๆนี่แหละเหี้ย manpower 27 ล้านเดี๋ยวเพิ่มมาใหม่ แล้วผมก็ state coup อินเดียไปนะครับผม เพราะว่าถ้าอินเดียแตกเราแม่งจะซวยเลย กูเลยยึดแม่งเลย เพราะผมโหลด save เพราะอินเดียแตกนั่นแหละสัตว์ จู่ๆแม่งแตกตอนผมล่าแนวไอ้เหี้ย ว่าจะใช้ยุทธการแนวโล่งใช้ไม่ได้เลย ผมเลยเลิกผัดเผ็ดมันเลยนะ เก็บ political ตอนนี้ผมเก็บ political เอาทั้งหมดเลย ยกเว้นอังกฤษ อังกฤษยังช่วยเราได้ดีมากอยู่นะผม แต่ที่อินควยหัวดี้กับมาลาควยหัวยาเนี่ยไอสัตว์เดี๋ยวกูมาเก็บมาเคลียร์ปัญหาทีหลังนะผมแม่งโคตรกระโปกหมาเลยบอกตรง ทำยางกูหายเหี้ย ตอนนี้ผมกู้ยางมาได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมนั่งวิจัยไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ modern rubber เนี่ยนั่งวิจัยไอ้เหี้ยนี่อย่างเดียวแล้วก็สร้าง สารพันรางรถไฟกับไอ้เหี้ยเนี่ยผมให้มันเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับผมจะได้มียางใช้กับเขาไอ้เหี้ย ไม่งั้นไม่มีแดกครับผม
絶対忘れないんだから。
แล้วผมก็ close economic เหมือนเดิมอะตอนแรกว่าจะเปิดแล้วก็เปิดแล้วแหละเป็น limited แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิดอันนี้ปิดตลอดแล้วกูไม่เปิดละกูจะ close economic ตรงอย่างนี้เรื่อยๆไอ้แบบ แล้วกูจะเอาคลิปเหี้ยเนี่ยไปให้เพื่อนกูดูบอกว่าเนี่ยแหละสาเหตุที่กูต้อง close economic ไอ้สัตว์พวกมึงหาทรัพยากรกันเอาเองแล้วกันนะไอ้เหี้ย <laughs> เพราะเวลากูตีบ่อยกูตีแบบนองเลือดชิบหายเลยไอ้เหี้ยไม่เคยมีดีเลยไอ้เหี้ยตีกับอะไรก็นองเลือดไปหมด โอเค6 นาทีแล้วเดี๋ยวผมหลังจากนี้ผมจะตัดคลิป ไปตอนตีอเมริกาเสร็จเลยนะผมแล้วก็ตีญี่ปุ่นด้วยนะเหี้ยเฮ้ยติดญี่ปุ่นจะเอาไว้ part ที่14ค่อยมาตีเสร็จตอนนี้ขอตีอเมริกาก่อนนะผมพอใกล้ถึงวอชิงตันเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอีกทีหนึ่งนะผมขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม fucking shit man fucking project <laughs> เดี๋ยวโปรเจกต์หน้าเหี้ยกว่านี้อีกนะผมแต่เราก็จะทำนะผมเพราะมันมันดีนะเวลาแบบมานั่งดูย้อนหลังมันดีนะแต่ตอนเล่นมันมันเลยไม่มันเลยกูเครียดไอ้สัส มันไม่เชิงเครียดอ่ะมันไม่เครียดเว้ยแต่กูแบบโอ้ปวดหัวไม่ปวดหัวเดี๋ยวมัน what the fuck อ่ะเออมึงจะพูด what แต่ what คำว่า what the fuck what the fuck what the fuck อย่างเดียวอ่ะเออ มึงพูดได้อยู่แค่นั้นอ่ะเพราะมึงไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะมัน what the fuck what the fuck อ่ะไอ้เหี้ยดูดูดูอยู่มึงยกคนขึ้นบก
戦 闘配 備につきました。
นั่นแหละ เล่นเกมเหี้ยนี่เจออะไรแบบนี้ก็ what the fuck ไปก่อนนะครับผมมึงไม่ต้องคิดอะไรมาก what the fuck ตัดคลิปครับผม คุณผู้ชมครับ อเมริกาไพ่ตายมันเยอะจริงๆ แม่งเรียกพวกมาอีกแล้วนะคิวบา ฮอนดูรัสโคลัมเบีย อีกัวดอร์โอ้โหแม่งมายกตระกูลเลยชิคาโก้ไอ้สัตว์ นี่ชิคาโก้นู่นนี่นั่น สุดจริง ตอนนี้ผมก็ใกล้จะบุกถึงวอชิงตันแล้วนะ แต่แบบเจอไพ่ตายมันเมื่อกี้อีกโอ้เหนื่อยใจยกพลขึ้นบกคิวบายากมากนะผมบอกตรงยากขี้เหี้ยเลย มันต้องส่งทหารไปตาย หลายแสนนะกว่าจะยกคนขึ้นนะกูว่านะมันก็ต้องเอาน่านฟ้าให้มันเขียวชิบหายวายวอดอ่ะเออถึงจะไหว โอเค นั่นแหละครับเหตุการณ์แห่งความบัดซบอีกเหตุการณ์หนึ่งของ HOI4 โอเค ไพ่ตายอเมริกาวะ กูคิดชื่อคลิปออกแล้วไพ่ตายอเมริกา ไพ่ตายชิบหาย โอเคตอนนี้ผมก็ได้เคลื่อนทัพบุกอเมริกาเรียบร้อยแล้ว น้องเลือดเหี้ย โอ้โห Jesus damn it
大丈夫。心配しないで。絶対忘れないんだから。あまりジロジロ見ないでくださいね。情報確認ですか？
โอเคบุกวอชิงตันแล้ว รอ โอ้ แตกเถอะ แตกเถอะ
絶対忘れないんだから。
แตกไหมแตกไหม บูม เย้ ชนะแล้วโว้ยโดยวันกระดาน300,000โอ้โห4 บวก 3 4 5 6 7 8 แสนกระบอกโอ้โหเกือบล้านกระบอกแล้วอีกสักมากมา นี่ เจ็ดแฮเจ็ดเจ้าเย้ ศัตรูกูอ๋อพวกนี้ก็ตายด้วยเหรอ Holy moly พวกกิกกี้มันก็ตายด้วยว่ะ Holy moly บูมบอสตอม พัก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  อันนี้อะไรเนี่ยเวียดกงเหรออ๋อไม่ใช่ อันนี้ไอ คิวบากูยึดนะ ชิลีกูก็ยึดนะยึดไม่ให้หมดอะหมั่นไส้ เสือกหาพ่อนะ บึ้มบาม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 อ้ายพวกนี้ สละวอทันทีครับผมไปสร้างฝ่ายกันเองแล้วโอเค The End of War โอ้ยเหี้ยจบแล้วเย้
何？
แล้วก็ต้องบอกข่าวร้ายผมว่าเราสละแนวตรงอินเดียทิ้งนะผมเพราะว่าต้านไม่ไหวแล้วญี่ปุ่นดันมาจะถึงมอสโกแล้วไอ้สัตว์ <laughs> อย่าเพิ่งถึงมอสโกต้องบอกว่าอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มมอสโกกับแถบภูเขาอยู่นะแถวตะวันออกโอเค เดี๋ยว เอาอันน่าจะเอาไว้กันต่อในคลิปหน้าแล้วกันเนาะคือผมอาจจะแบบพูดมุ่งซั่วหน่อยนะอาจจะเอา2คลิปมารวมกันผมอาจจะเอา2คลิปมารวมกันเพราะว่าผมน่าจะนับ part ผิดอันนี้น่าจะ part ที่13นะแล้วต่อไปก็ part ที่14คือตีกับญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวผมต้องมาลองดูคลิปย้อนหลังอีกที ถ้าไม่งั้นก็ไม่เป็นไรก็มีแค่15 part หรือ16 part ก็โอเคแล้ว15 part ก็พอแหละไอ้เหี้ยอย่าเอา16เลยเยอะไปไอ้เหี้ยโปรเจกต์ไอ้เหี้ยจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นโปรเจกต์ยึดโลกไอ้สัตว์ <laughs> ว่ะผมลืมผัดเผ็ดอเมริกาเพราะว่าจะเอาเรือโอ้ช่างแม่งเหอะไม่เป็นไร ได้เรือไปเดี๋ยวก็ไร้ประโยชน์อ่ะตอนเนี้ยนะผมผลิต แต่นี่ไงเรือคุณภาพต่ำทั้งนั้นอ่ะ ยังไม่ได้วิจัยอะไรเลย Strategic Bomber ผมก็ยังไม่วิจัยอ่ะของเก่าใช้หมดแล้ว
ボンジョールノ。戦闘配備につきました。
โอเค เดี๋ยวเราจะจัดแนวรบมหึมา แนวรบมหึมาตรงนี้ดีกว่า โอเค
何？
ส่วนเราจะเอาไอ้กองเนี่ยยกพลขึ้นบกมายึดแถบนี้เว้ย ดีไหมวะ น่าจะดูดีแหละ อย่างน้อยเอากันเกาะอเมริกาไว้แล้วกัน
撃て！
ชั่วคราว มาอยู่แถวนิวแคลิฟอร์เนีย
あまりジロジロ見ないでくださいね。
นะครับผมโอเค ส่วนตรงนี้ก
戦闘配備につきました。
็สละยานได้เลย
ボンジョールノ。絶対忘れないんだから。
เรียบร้อย
情報確認ですか。
15กองนี้ก็รีตีไปเลยครับผม
出撃するわ。
นี่ด้วย
あまりジロジロ見ないでくださいね。
โอเคปล่อยรีทีให้หมดนะครับผม ถอนกำลังแบบรวดเร็ว
何？
เดี๋ยวนะไอ้ตรงเฮี้ยนี่ไม่ถอย
突撃する。
โอเคเราว่าเรามีคอนเทนต์อะไรเฮียคอนเทนต์อพยพ <laughs> อพยพกองทหาร2หน่วยเฮีย เหมือนข่าวสารส่งไม่ถึงไงไอ้สัตว์ เพื่อนเขาถอยหมดแล้วไอ้เฮียเหลือ2คน รอดนะรอดรอด ไปหนี
情報確認ですか。戦闘配備につきました。
กองนี้ไม่ต้องกันอีกต่อไปแล้วนะ ถ้าเธอสบายใจแล้ว ปืนมีเท่าไหร่อ่ะ 2 ล้านกระบอก
絶対忘れないんだから。
ไอ้เหี้ย รวยแหลก
情報確認ですか。
รวยแหลกเหมือนแดกพริกเหี้ยไม่ใช่ละ
戦闘配備につきました。あまりジロジロ見ないでくださいね。あまりジロジロ見ないでくださいね。何？よろしく。あまりジロジロ見ないでくださいね。
โอเค
あまりジロジロ見ないでくださいね。
ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้าแล้วกัน กูไลท์กูไนท์ครับผม ตีห้า 6 โมงเช้าเลย เล่นตั้งแต่ค่ำยันว่างเลยสัตว์ ปีใหม่ก็ยังเล่นทำโปรเจกต์เคียนี่ตลอด โอเค อันนี้ยุบไป เล่นไปตามปกติอ่ะ เอารถถังโมเดิร์นมาใช้ได้แล้วนะครับผม โอเค กู้แรงกู้ไนอีกรอบครับ กู้แรงกู้ไนครับ หลายรอบแล้วนะไอ้เหี้ย ไปครับผม เจอกัน เดี๋ยวผมกดเซฟ